สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ วันนี้มาอัปเดตการถมที่ดินเพิ่มค่ะ การถมที่ดินเพิ่ม อันนี้ถมเก่าไว้ นะคะกำลังถมเพิ่มค่ะนี่ถมเก่าไว้ โอ้วันนี้เข้ามาดูหน้างาน เข้ามาดูหน้างาน ถึงได้เห็นผักบุ้งเยอะมากมายขนาดเนี้ย อ่อนๆน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยดูผักบุ้งสิคะ ยอดงามๆทั้งนั้นเลย โอ้โห บุญนำค้าที่ดินไปซื้อที่ดินที่ไหนนะคะ ผักบุ้งงามมาก ผักบุ้งงามมากเลยค่ะ คนโบราณเขาถึงได้พูดไงคะ ทำกินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเนี่ย ผักบุ้งเยอะมากเนี่ย เห็นไหมคะหูย เดี๋ยวจะเก็บค่ะ เอฟ ซี โอ้ย ไม่อยากเชื่อค่ะผักบุ้งมากมายมหาศาลขนาดนี้ เห็นไหมคะ เราถมที่เพิ่มค่ะ เราถมที่เพิ่ม นะคะ อัปเดตคลิปเล็กๆน้อยๆผักบุ้งรู้ไหมคะ เดี๋ยวนี้กำละเท่าไหร่คะห้าบาทสิบบาทค่ะ แกงส้มที่ต้องซื้อผักบุ้งถึงเท่าไหร่คะสามสี่สิบ นี่เห็นไหมคะ โอ้ สุดยอด สุดยอดของผักบุ้ง สวยงามมาก คลิปในแค่นี้ก่อนนะคะกำลังทำงานอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ